สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับกบไกลเฮียนอีกคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้มีงานบุญอยู่วัดพุทธนานาชาติฝรั่งเศส ซึ่งมีงานบุญ3งานคือ งานฉลองครบรอบ10ปีของวัด งานบุญอุทิศส่วนกุศลให้พระอาจารย์กบ สุดท้ายก็คืองานผ้าป่าปลดหนี้วัดซึ่งจัดในวันเดียวกัน การเดินทางมาวัดสำหรับคนที่อาศัยอยู่ปารีสสามารถนั่งรถเมโทรหรือว่ารถไฟใต้ดินสาย7นั่งจนสุดสายมาลงสถานี Villeneuve Louis Aragon อีกจักเทื่อเด้อพี่น้อง Villeneuve Louis Aragon ส่ำนี้ก่อนเนาะเก็บผงลิ้น ขออนุญาตใส่รูปจากเพจวัดพุทธนานาชาติปารีสเด้อจ้า สิ่งเดียวที่สามารถทำให้สามีตามมาทำบุญมื้อนี้ก็คือโรงทานพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศหน้าวัดเด้อจ้า ซึ่งวัดนี้จะบ่ไกลจากสถานีรถไฟใต้ดินแล้วก็รถทรัมเวย์หรือว่ารถราง ในวันเดียวกันนี้ที่โบสถ์ของศาสนาคริสต์ก็มีการจัดงานวันฟื้นคืนชีพของพระเยซู สำหรับกิจกรรมของเด็กน้อยก็คือการไปหาไข่ช็อกโกแลตในสวน ตอนนี้ก็กลับเข้ามาวัดคือเก่าเฮาพี่น้อง ในวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน 2566 จะมีการจัดงานสงกรานต์อยู่วัด เสียดายเนาะพี่น้อง อยู่นี่เขาเจ้าสาดน้ำกันบ่ได้ อย่าเด้อจ้า อย่าเอาขันมาสาดกันเด้อ มันหนาว มื้อนี้ญ้อนท่าผัวก็เลยมาบ่ทันโรงทาน วันสงกรานต์กบสิบ่พลาดเลยล่ะพี่น้อง เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คิดฮอดบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง การมารวมตัวกันของคนที่มาทำมาหากินอยู่ต่างแดนก็ทำให้เฮาได้นึกถึงขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่สืบสานกันมาจนเท่าซุมื้อนี้พี่น้อง เวลาไปวัดกบจะบ่ค่อยรู้ขั้นตอนในการปฏิบัติตัวปานใดจ้า จั่งมื้อนี้ก็ไปถามพี่คนที่เพิ่นดูแลวัดตรงนี้ เกี่ยวกับการใส่ซองผ้าป่า พอตั้งแต่เดินเข้ามาก็เห็นคนเขาถือซองอยู่ ก็เลยคิดว่าสิเอาเงินที่เฮาเตรียมมาทำบุญใส่ซองผ้าป่าให้มันถูกต้อง บังเอิญคักพี่น้อง พระด้านในเพิ่นเสร็จกิจกรรมสงฆ์พอดี กบกับสามีก็เลยเข้าไปไหว้พระทางในแทน ประจวบเหมาะกับจังหวะที่หลวงพ่อจากสวีเดนเพิ่นกำลังแจกพระให้ญาติโยม ก็เลยได้พระงามๆมาไว้ที่บ้านพี่น้อง คณะสงฆ์ที่มาร่วมงานมื้อนี้เป็นคณะสงฆ์จากประเทศเดนมาร์กกับสวีเดน ถึงมางานสายก็ไปหาเก็บเอารายละเอียดทีหลังจ้ะพี่น้อง บรรยากาศอบอุ่นแบบนี้หาบ่ได้บ่อยอยู่ต่างประเทศ นอกจากเป็นวันสำคัญทางศาสนาอยู่วัดจ้า หลังจากพระสวดแล้วก็มีคนมาร้องเพลงให้พระฟังพี่น้อง เห็นผัวลาวนั่งจ้องพระโดน กบก็เลยพาผัวลาวเข้าไปไหว้พระใกล้ๆ จ้า ก็เลยได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อย เสร็จภารกิจไปด้วยความสุขสันต์พี่น้อง มื้อนี้เห็นคนแต่งชุดไทยหลายๆ พี่น้อง อาทิตย์หน้าสิหาซิ่นอยู่ไสใส่มาวัดน้อ แต่มื้อนี้ขอโตไปกินข้าวเที่ยงก่อนเด้อพี่น้อง หิวคัก วันอาทิตย์แบบนี้สิ่งที่เหมาะที่สุดก็คือ Burger King หลังจากทำบุญแล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ เจ้าเห็นเลข 17 ข้างโต๊ะข้อยบ่พี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคดีในงวดนี้ และงวดต่อๆ ไป สำหรับมื้อนี้ขอโตไปก่อนเด้อจ้า